ความหลากหลายทางชีวภาพเนาะ นะวันนี้เราจะพูดในเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพ นะความหลากหลายทางชีวภาพก็คือความหลากหลาย หรือความแปรผัน ที่เกิดขึ้นกับสิ่งมีชีวิตในทุกๆที่ นะรวมถึงความหลากหลายของระบบนิเวศด้วย นะที่มันเป็นส่วนหนึ่งเป็นองค์ประกอบที่ทำให้สิ่งมีชีวิตมันอยู่ อยู่ได้นะซึ่งความหลากหลายทางชีวภาพ ความหลากหลายทางชีวภาพมีสามระดับด้วยกัน นะมีสามระดับด้วยกัน ภาษาอังกฤษเขาเรียกความหลากหลายทางชีวภาพว่า biodiversity อ่าเผื่อเจอคำนี้นะ biodiversity ความหลากหลายทางชีวภาพ มีสามระดับ ถ้าเขาสอบออกเรื่องนี้เขาจะมีรูปแล้วเขาก็ชอบถามหรือเขาอธิบายแล้วเขาก็จะถามว่าที่เห็นเนี่ยเป็นความหลากหลายในระดับไหนอย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องแยกให้ได้นะ ความหลากหลายในระดับแรกคือความหลากหลายทางพันธุกรรม นะความหลากหลายทางพันธุกรรม แบบที่สองคือความหลากหลายของสปีชีส์ หนังสือบางเล่มอาจจะใช้คำว่าถ้าแปลเป็นไทยนะสปีชีส์มันเป็นคำภาษาอังกฤษเนาะถ้าแปลเป็นไทยอาจจะใช้คำว่าความหลากหลายของชนิดพันธุ์ คือมีหลายๆชนิด นะ มีหลายๆชนิด สองอันเนี้ยจะแยกกันยากนิดนึงเวลาเวลาเรา งงๆเนาะ ถ้าเป็นความหลากหลายทางพันธุกรรมเนี่ยนักเรียนมันคือ มันคือสปีชีส์เดียวแต่มันไม่เหมือนกัน เช่นนักเรียนกับเพื่อนในห้องอย่างเงี้ยเป็นความหลากหลายทางพันธุกรรมคือเป็นคนเหมือนกันแต่หน้าตาไม่เหมือนกัน หรือรูปร่างไม่เหมือนกันเตี้ยสูงไม่เท่ากันอย่างเงี้ยอันนี้เป็นความหลากหลายทางพันธุกรรมนั้นจำไว้เลยถ้าเขาถามความหลากหลายทางพันธุกรรมให้สังเกตว่าต้องมีหนึ่งชนิด หรือหนึ่งสปีชีส์นะ แต่ ไม่เหมือนกัน นะแต่ถ้าหากเป็นความหลากหลายของสปีชีส์ จะดูว่ามันมีหลายชนิดไหม นะจะดูว่ามันมีหลายๆชนิดไหม อ่าเช่นเดี๋ยวลองยกตัวอย่างก่อนส่วนอันสุดท้ายความหลากหลายของระบบนิเวศ นะหรือแหล่งบางบางอันใช้คำว่าความหลากหลายของแหล่งที่อยู่ นะ ก็มีเหมือนกัน มันคืออันเดียวกันเนาะบางทีเขาแปลเป็นภาษาไทย ความหลากหลายของระบบนิเวศอันนี้น่าจะแยกได้เช่นระบบนิเวศในน้ำบนบกป่าเขา ระบบนิเวศป่าชายเลนระบบนิเวศทุ่งนาอย่างเงี้ยอันนี้แบ่งได้อยู่แล้วมันจะงงสองอันแรกเนาะ เช่นครูในรูปของครูครูมีรูปหมา ครูมีรูปหมาสิบชนิด ที่ไม่เหมือนกันเลยนะในรูปนะเป็นหมาบ้านมีเป็นไอด่างเป็นหางดาบเป็นพุดเดิ้ล เป็นหลังอาน เป็นหมาฝรั่งอีกห้าตัวครูถามว่ารูปถ้าครูออกข้อนี้แล้วครูมีรูปหมาเยอะๆแบบเนี้ยพี่เลยคิดว่ามันเป็นความหลากหลายในระดับไหน ตามครูทันไหม สมมติครูมีรูปหมาครูมีรูป ครูมีรูปให้หนึ่งรูป หรือ แล้วในรูปก็จะมีหมาหลายๆพัน นะ ที่หน้าตาไม่เหมือนกันเลย อืม อย่างเงี้ยอันนี้จะเป็นความหลากหลายในระดับไหน
พันธุกรรมหรือเปล่าคะ
ความหลากหลายทางพันธุกรรมถ้ามองความในแง่ของความหลากหลายทางพันธุกรรมแสดงว่าหมาทุกตัวคือสปีชีส์เดียวกันถูกไหม ถูก เนาะ ถูกต้องนะเป็นความหลากหลายทางพันธุกรรมเพราะหมาเนี่ยนักเรียนแม้ว่ามันรูปร่างภายนอกมันจะแตกต่างกัน แต่ มันผสมพันธุ์กันได้ใช่ไหมและให้ลูกได้แสดงว่ามันเป็นสปีชีส์เดียวกัน ข้อสอบ โอเน็ตปีหนึ่งเคยออกว่า สิ่งมีชีวิตในข้อใดต่อไปนี้มีความหลากหลายทางพันธุกรรมต่ำที่สุด นะก็คือหมาเนาะเพราะหมาถ้าไม่นับหมาป่านะหมาที่เราเอามาเลี้ยงในบ้านอะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะสปีชีส์เดียวกันทั้งนั้นนะสปีชีส์เดียวกันถ้าความหลากหลายของสปีชีส์ก็คือมีหมามีไก่มีนกมีหมูอย่างเงี้ยมีหลายๆสปีชีส์ นะอ่ะเดี๋ยวเราไปลงรายละเอียดแต่ละ แต่ละระดับกัน อันแรกความหลากหลายทางพันธุกรรมในภาพที่เรียนเห็นเนี่ยนะคือหอยทับทิม หอยทับทิมครูถามว่าหอยทับทิม ลวดลายสีสันแตกต่างกันไหม ในภาพ นะ แตกต่างกันใช่ไหมถ้าเรียนไปเห็นแต่ละอันอยู่คนละที่ก็อาจจะคิดว่ามันเป็นคนละสปีชีส์ก็ได้เนาะ เออแต่อันเนี้ยเป็นหอยทับทิมหมดเลย แต่ลวดลายบนเปลือกหอย นะแล้วก็สีสันต่างๆนะ มันไม่เหมือนกันแต่มันเป็นสปีชีส์เดียวกันอันนี้คือหนึ่งสปีชีส์คือหอยทับทิมทั้งหมด อันนี้ก็หอยทับทิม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  แต่มันไม่เหมือนกันเลย แบบเนี้ยเป็นความหลากหลายในระดับพันธุกรรมนะครับแต่ถ้าเขาเปลี่ยนรูปล่ะเป็นหอยหอยสัง หอย หอยอะไรหอยสังหอยแครงหอยแมงภู่หอยเป๋าฮื้อหอยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าแบบนี้จะเป็นความหลากหลายในระดับสปีชีส์แหละเพราะว่ามีหลายสปีชีส์ อันนี้แยกให้ได้นะ ความหลากหลายทางพันธุกรรมก็จะหมายถึงความหลากหลายขององค์ประกอบทางพันธุกรรมในสิ่งมีชีวิตสปีชีส์เดียวกัน เน้นครับว่าสปีชีส์เดียวกัน ซึ่งจะแสดงออกด้วยลักษณะทางพันธุกรรมต่างๆที่ปรากฏให้เห็นโดยทั่วไป ซึ่งไอความแปรผันที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นเนื่องจากการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนั่นเอง นะ นะการซึ่งการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศอ่ะมันจะมีการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิส ซึ่งการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสเนี่ย กระบวนการที่เรียกว่า crossing over จำได้ไหม ไอ้เจ้ากระบวนการ crossing over นี้แหละมันทำให้เกิดความแปรผันทางพันธุกรรม นะรวมไปถึงการเกิด mutation mutation ก็คือการผ่าเหล่าเนาะเช่นพ่อแม่ปกติมีลูกเป็นโรคมีลูกเป็นดาวน์ซินโดรมอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็เป็น mutation แบบหนึ่งนะ อ้าวอันนี้เป็นความหลากหลายทางพันธุกรรมเนาะงั้นสิ่งมีชีวิตที่ปรับตัวได้กับสภาพแวดล้อมก็จะอยู่รอดเนาะก็จะอยู่รอด ต่อไปความหลากหลายของสปีชีส์ <coughs> อ่ะกล้วยไม้ที่เรียนเห็นในรูปเนี่ย นะที่เรียนเห็นในภาพนักเรียนคิดว่ามีสปีชีส์เดียวหรือมีหลายสปีชีส์
สปีชีส์เดียวค่ะ
สปีชีส์เดียว มันเป็นคนละสปีชีส์กันนะมันเป็นคนละสปีชีส์กันนะครับ มีหลายสปีชีส์นะมีหลายสปีชีส์เนาะที่เห็นในภาพเนี่ยมีหลายสปีชีส์นะซึ่งมันไม่ผสมพันธุ์กันอ๋อมันไม่ผสมพันธุ์กันนะอย่างเช่นอันนี้กับอันนี้อย่างเงี้ยคนละสปีชีส์กันซึ่งมันก็จะไม่ผสมพันธุ์กันนะ ดังนั้นในกล้วยไม้ที่เรียนเห็นในภาพเนี่ยมันเป็นความหลากหลายในระดับไหน
สปีชีส์ครับ
สปีชีส์ถูกต้องเพราะมีหลายๆสปีชีส์นะเพราะมีหลายๆสปีชีส์ เนาะโอเค อ่าหรือในภาพนก นกที่เรียนเห็นในภาพเนี่ยเขาเรียกว่านกฟิน นะนกฟินส์นะเดี๋ยวเราจะคุ้นๆกับชื่อนี้นะ นกฟินมันก็จะเป็นนกที่อยู่บนหมู่เกาะกาลาปากอสนะเป็นนกที่เขาไปสำรวจแล้วก็พบว่าเอ๊ะมันหน้าตาคล้ายๆกันเลยอะแต่มันไม่ผสมพันธุ์กันแล้วมันก็เป็นคนละสปีชีส์อย่างนั้นนกฟินที่เรียนเห็นในภาพก็เป็นความหลากหลายในระดับสปีชีส์นะก็คือมีหลายๆชนิดนั่นเองเนาะความหลากหลายของสปีชีส์นะ species diversity เป็นจำนวนสปีชีส์ของสิ่งมีชีวิตที่พบในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งณช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง นะหรือจะพูดสั้นๆว่าเป็นความมากสปีชีส์ก็ได้ ก็คือมีจำนวนสปีชีส์เยอะๆก็คือมีชนิดเยอะๆนั่นแหละนะ อ่างั้นถ้าเป็นความหลากหลายของสปีชีส์ดูว่ามันมีหลายชนิดไหม ถ้ามีชนิดเดียว ก็เป็นความหลากหลายทางพันธุกรรมนะ และสุดท้ายจบแล้วจบแล้วความหลากหลายของระบบนิเวศ นะประเทศไทยของเราเนี่ยก็เป็น ส่วนหนึ่งของโลกใบนี้ซึ่งมีความหลากหลายทางระบบนิเวศค่อนข้างมาก เนาะทางใต้ทางเหนือของเราเนี่ยระบบนิเวศก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมถ้าไปทะเลก็ต้องไปทางใต้ถ้าไปทางเหนือก็ป่าไม้ก็อุดมสมบูรณ์อย่างเงี้ยเนาะถ้าเป็นป่า แล้งๆหน่อยก็จะไปทางภาคอีสาน แม่น้ำส่วนใหญ่ก็อยู่ทางภาคกลางอย่างเงี้ยเป็นต้น อันนี้เป็นความหลากหลายของระบบนิเวศนะ เช่นหรือบ้านเราก็จะมีระบบนิเวศแหล่งน้ำระบบนิเวศนาข้าว ระบบนิเวศป่า ป่าไม้อย่างเงี้ยเพราะบ้านเราติดเขาใหญ่ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นความหลากหลายของระบบนิเวศเนาะ อ่ะจบแล้วนะครับ สรุปแยกให้ได้นะความหลากหลายทั้งสามระดับนะแยกให้ได้นะ สรุปความหลากหลายทางชีวภาพก็มีทั้งสามระดับแล้วก็มีความเชื่อมโยงสัมพันธ์กันนะครับดังนั้นถ้าหากมีการสูญเสียไปแม้ว่าจะระดับใดก็จะส่งผลต่อความหลากหลายทางชีวภาพในระดับอื่นๆด้วยเนาะดังนั้นเราก็ต้องช่วยกันดูแลนะครับนะให้สิ่งมีชีวิตมันมีความหลากหลายเนาะ เช่นในประเทศไทยของเรานะจะเห็นได้ว่าป่าไม้ก็มีจำนวนลดลงใช่ไหม นะเราก็จะต้องช่วยกันนะดูแล ระบบนิเวศต่างๆโดยเฉพาะป่าไม้ให้มีจำนวนความหลากหลายที่เยอะๆนะมีจำนวนมากๆเพื่อที่ มันจะได้มี ความชุ่มชื้นเนาะแหล่งที่อยู่ของสัตว์ก็จะได้ไม่ถูกทำลาย นะรวมถึงคนเราก็สามารถใช้ประโยชน์จากป่าไม้ได้ อันไหนบอกวิธีอนุรักษ์ป่าไม้ให้ครูฟังสักสามข้อซิก่อนปล่อย หนึ่ง
ไม่ตัดไม้ค่ะ
ไม่ตัดไม้ทำลายป่า สองอ่ะคนอื่นบ้างคนอื่นบ้าง
ปลูกป่า
ปลูกป่าเพิ่มเติมสาม
ป้องกันไฟป่าครับ
อะไรนะ ป้องกันไฟป่า
ครับ
ใช่ไหมเอออ่ะ
ไม่ทิ้งขยะลงในทะเล
อะไรทะเลนะลูก
ไม่ทิ้งขยะค่ะ
ไม่ทิ้งขยะ ในในป่านะเราพูดถึงป่าอยู่นะเออไม่ทิ้งขยะในป่าเงี้ย สมมติไปกางเต็นท์ไปอะไรอย่างนี้เนาะนะก็จะช่วยสัตว์ป่าได้ด้วยโอเคประมาณนี้นะครับวันนี้